เ้วยความร่มเย็นเป็นสุขงั้นดูสิเนะี่ยตอนนี้ฉันต้องมาเลี้ยงลูกให้ชาวบ้านชีวิตฉันทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันแย่ไปหมดเลยมองกุฏิของเองมองไปมองมาสายตาก็ไปปะทะเข้ากับแมวตัวนั้นพอดีเรารำพึงขึ้นมาว่าเพราะแกทีเดียวนะั้นนางเหมวชีวิตฉันตึงยุ่งในขนาดนี้แมวก็ขานรับมวิว เพราะแมวตัวเดียวพระรูปหนึ่งเสียผู้เสียคนสะท้อนว่าอะไรชีวิตคนนั้นถ้าปล่อยให้คิดฟุ้งซ่านนะชีวิตมันกำลังไปของมันดีๆถ้าคิดไม่เป็นตัะเลดออกนอกทางเลยนี่คือตัวอย่างการคิดฟุ้งซ่านเช่นเดียวกันเหมือนกับผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกันมากวันหนึ่งเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ที่ถนนราชดำเนิน คุยกันเฮ้ถ้าฉันซื้อลอตเตอรี่นะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฉันจะซื้อรถเบนซ์เอาระดับห้าล้านเพื่อนอีกคนก็บอกว่าแล้วรถของแกเนี่ยจะให้ฉันนั่งไหมเพื่อนก็บอกแกจะนั่งรถฉันได้ไงแกก็ต้องหัดซื้อรถเองสิ ก็ได้อ่ะงั้นฉันก็จะซื้อลอตเตอรี่เหมือนแกถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนะฉันจะสร้างถนน,นวะเอาให้เจ๋งที่สุดเลยแล้วก็สร้างทางด่วนวะเก็บตังค์แกรสร้างทางด่วนใช่ไหมใช่ทีนี้รถเบนซ์ของฉันเนี่ยมันวิ่งผ่านทางด่วนแกได้ปะเรื่องอะไรฉันจะให้รถแกมาวิ่งทำไมแกไม่ให้วิ่งวะเอา้า แกอยากไม่ให้ฉันนั่งรถแกทําไมเอ้าพูดงี้ก็สวยสิเอาไงก็เอากันสิวะสักพักเดี๋ยวต่อยกันพว่งเลยเลือดกบปากคนขาเรเจะรีวิ่งมาห้ามพี่ใจเย็นๆก็ได้ทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ไอหมอเนี่ยมันไม่ให้ฉันนั่งรถมันอ่ะก็มันน่ะสิไม่ให้ฉันเอารถไปวิ่งบนถนนมันอ่ะแล้วรถคนอยู่ไหน ยังไม่ได้ซื้อถ้านนนคนอยู่ไหนยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยนี่คนขายก็ต้องถึงกับสังเวชเพราะอะไรความคิดฟุงซ่าน,าน่ะคุณยอมเห็นแล้วยังมนุษย์นี่มันเต็มไปด้วยความคิดฟุงซ่านอาตมาเคยเจอวัยรุ่นคนหนึ่งที่มาทําสังฆทานกับอาตมาน้ําหูน้ําตาไหลตามาถามว่าทำไมน้ําตาไหลหล่ะลูก อ,อกหักครับะอาจาย์อ,อกหักยังไงแฟนบอกเลิกหรือไม่ได้บอกเลิอกอะครับแต่ว่าผมจีบเขาข้างเดียวมาครึ่งปีแล้วและยังไงต่อวันหนึ่งผมมาคนพบความจริงว่าเธอมีแฟนแล้วอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมมันอ,อกหักไปแล้วนี่ขนาดผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องเลยนะถึงขั้นทำสังฆทานนะเช็ดดูสิ และยังปากดีนะคุณโยมนะบอกอัตมาว่าผู้หญิงคนนั้นช่วยโอกาสเจอคนที่ดีที่สุดไปแล้วนี่สะท้อนความคิดที่ฟุ้งซ่านไม่ได้ผลอะไรฉะนั้นถ้าเราจะคิดต้องคิดให้เป็นจะคิดให้เป็นก็ต้องคิดเชิงบอกแต่ก่อนจะคิดเชิงบอกก็จะบอกวิธีคิดเชิงลบก่อนวิธีคิดเชิงลบก็คือคิดแล้วตัวเองแย่คิดแล้วคุณภาพชีวิตไม่ดี คิดแล้วต่ำต้อยคิดแล้วมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยคนที่คิดในเชิงลบอย่างนี้นะไปอยู่ในที่ไหนก็ทำให้อะไรๆมันแย่ลงเช่นเรามาอยู่ที่นี่โอ้โหนั่งรถจากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะถ้าคิดลบเนี่ยก็จะมองว่า มันเป็นกรรมของฉันนั่งรถจากฝั่งทนนะมาทำงานที่นี่จะไม่ทำก็ไม่ได้เพราเดี๋ยวจะไม่มีกินทนลำบากตากตํำแทบล้มประดาตายนั่งรถเมย์มารถเมย์ก็ร้อนเหมือนกับนั่งอยู่บนเตาแกส๊สมาทำงานนะเพื่อนร่วมงานก็ทำตัวเป็นเจ้ากรรมนายเวร อยากจะลาออกวันละสิบหนชีวิตก็แย่มากๆนี่คือคิดลบแต่ถ้าคิดบวกนะอยู่ฝั่งทนนั่งรถมาทำงานที่นี่โอ้โหทุกทุกวันฉันได้บำเพ็ญขันติบารมีในเมืองไทยใครจะโชคดีเท่าฉันฉันนั่งรถทุกเช้าทุกเย็นและแต่ละวันฉันได้เจอเพื่อนใหม่ๆบนรถเม์ตลอดเวลา มันนื่องจากฟังทนมาถึงที่นี่โอ้โหฉันได้เห็นคนเห็นบ้านเห็นเมืองเห็นอะไรเยอะแย่ไปหมดเลยชีวิตเนี่ยมันดิ้นรมมากพอมาทํางานปุ๊บเพื่อนร่วมงานที่เป็นเจ้ากรรมในเวรของฉันนั้นมีอยู่ทุกตึกเลยการที่เขาอิจฉาเราแสดงว่าเราจะต้องเป็นคนเก่งจริงๆใช่ไหมไม่งั้นไม่มีใครมาเสียเวลาอิจฉาเราแน่ๆนี่เห็นไหมพอคิดบวกเนี่ยเรื่องเสีย,สยห,หายก็มองให้เป็นบวกได้ แต่คนส่วนใหญ่คิดบอกไม่เป็นติดอยู่ที่การคิดลบเช่นพระรูปหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาช่วงที่สร้างวัดป่าใหม่ๆท่านก็กอ่อกำแพงวัดเองกอ่อกำแพงเสร็จแล้วอิดประมาณพันก้อนมีอิดสองก้อนที่โลอมาไม่เป็นแถวไม่เป็นแนวเพราะฝีมือช่างสมัครเล่น อิด998ก้อนสวยหมดเลยเวลาแขกมาชมวัดท่านจะพาชมจุดโน้นจะพาชมจุดนี้แต่พอเดินมาถึงจุดที่อิดไม่สวยท่านจะรีบรีบเดินก้าวเท้าชับๆับๆับชับชไม่อยากให้ใครรู้ถ้าเป็นอย่างนี้มาตลอดท่านรู้สึกขายหนะ้าอยู่ไมมวันหนึ่งมีสถาปนิกคนหนึ่งมาเยี่ยมวัด สถาปนิกคนนี้ก็เดินมาชมโน่นชมนี่แล้วก็มาชมกำแพงสถาปนิกก็บอกว่าหลวงพ่อกำแพงที่นี่ใครก่อน,นะมันสวยจังหลวงพ่อบอกไม่สวยแต่ผมว่าสวยนะครับหลวงพ่อไม่สวยหลกโยมที่อื่นสวยกว่านี้เยอะจูงแขนโยมเดินไหนยโยมเห็นท่านลุกนี้ลุกลนก็เลยมองดูที่กำแพงเห็นอีกสองก้อนโผล่แซมออกมาสถาปนิกก็ชี้หลวงพ่อ นี่อิดสองก้อนนี้โปร่มาได้ยังไงเนี่ยหลวงพ่อหน้าชาเลยเพราะรู้สึกละอายแต่สถาปนิกมองอีมุมหนึ่งนะสถาปนิกมองว่าหลวงพอ่อวิเศษเลยเอ่ะอิดสองก้อนนี้โปรมาเป็นปิศนาธรรมใช่ไหมว่าชีวิตคนเราประกอบด้วยกายกับจิตสุดยอดไอเดียเท่านั้นเองนะหลวงพ่อท้มใครก่อกำแพงนี้หลวงพอ่ออาตามาเอง เห็นไหมตอนแรกมองโลกในแง่ลบเดินหนีกำแพงแห่งนั้นตลอดเวลาเห็นไหมติดสวยๆ998ก้อนท่านมองไม่เห็นความดีท่านเอาสองมาลบ998อ่ะคนคิดลบมองสิ่งที่ดีๆให้เสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดลบตลอดเวลาสิ่งดีๆในชีวิตของเราจะไม่ผ่านเข้ามานะ อาจารย์ไพภพเคยไปบรรยายในโรงงานอย่างนี้คุณโยมมีบริษัทแห่งหนึ่งมาติดต่อนิมนต์ประธานบริษัทเลยซีโอมาเองนัก,การครับพระอาจารย์ผมศรัทธาพระอาจารย์มากอย่างนี้มตนพระอาจารย์ไปบรรยายที่บริษัทของเราบริษัทอยู่ไหนโยมอยู่กรุงเทพครับสำนักงานใหญ่คนฟังเยอะไมโยมพันกว่าคนครับ ที่น่อมีจอโปรเจคเตอร์เจ๋งๆแบบที่นี่ไหมมีครับท่านอาจารย์เครื่องเสียงพร้อมไหมพร้อมถ้างั้นอาตมายินดีไปอาตมาก็บอกให้เขาเตรียมโปรเจคเตอร์เตรียมเครื่องเสียงแล้วก็คนเป็นพันอาตมายินดีไปพอหนิ้มนเสร็จแล้วนะพอปลากินเหยื่อเรียบร้อยนะ่ถึงเวลาไปบรรยายจริงๆนะ ให้ฝ่ายบุคคลโทรมาบอกว่าผู้ใหญ่จะให้ประเทศที่โรงงานที่